สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ Tukta จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับผลไม้ป่าผลไม้แปลกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ Tukta จะเล่า story ย่อๆเกี่ยวกับผลไม้ชนิดนี้นะคะว่า ทำไม Tukta ได้รู้จักแล้วก็ทำไมคนที่อเมริการู้จักผลไม้ชนิดนี้นะคะ แต่ส่วนมากนะคะ จะไม่ค่อยมีคนรู้จักผลไม้ชนิดนี้เลยนะคะ น้อยมากเลยนะคะ ก็คือนะคะเมื่อก่อนเมื่อหลายร้อยปีก่อนเมื่อก่อนสงครามหรือว่าช่วงสงครามวอวันครั้งแรกเลยนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ จะยังไม่มีผู้นำนะคะจะยังไม่มีผู้นำแล้วก็อเมริกาเนี่ย ไม่ใช่คนขาวเป็นเจ้าของประเทศนะคะ เมื่อสมัยก่อนนะคะอินเดียแดงนะคะเขาก็พากันย้ายอพยพ เพราะว่าเกิดสงครามเนาะเขาก็พากันย้ายอพยพมาอยู่แถว United States นะคะ คนอินเดียแดงเนาะแล้วเขาก็ พากันเข้าปงเข้าป่าเกิดสงครามนะคะ ก็คนขาวเริ่มเข้ามา แล้วก็คนในหลายที่หลายประเทศเริ่มย้ายเข้ามาที่ประเทศที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ คนอินเดียแดงนะคะ เขาก็พากันมาตั้งรกตั้งรากอยู่ที่อเมริกาเยอะเลยนะคะ ชื่อของเขาก็ยังมีในประวัติศาสตร์อยู่นะคะ แล้วพอเขาพากันมาตั้งรกรากอยู่นะคะ แล้วก็มีคนแบบหลายๆประเทศย้ายเข้ามานะคะ เป็นคนขาวแล้วก็ได้เกิดสงครามสู้รบก็คือแย่งประเทศกันประมาณนั้นเองนะคะ แล้วก็คนอินเดียแดงนะคะเขาก็ได้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่า หรือหลาย ๆ ประเทศหลาย ๆ คนไปหลบซ่อนอยู่ในป่า แต่ว่าอันนี้จะเกี่ยวกับคนอินเดียแดงนะคะ เขาก็ได้เจอพบเห็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็ ตอนแรกก็ไม่กล้ากินนะเนาะเดี๋ยว Tukta จะไปอีกฝั่งหนึ่งไปเล่าฝั่ง แล้วเขาก็ได้เจอผลไม้ชนิดนี้นะคะ มีชื่อว่า Pawpaw นะคะเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้ตั้งชื่อหรอกค่ะ ก็คือ คนอินเดียแดงเขาก็จะเรียกกันว่า Pawpaw tree นั่นเองนะคะ หรือว่าเรียกว่า Pawpaw เนาะแล้วหลังจากนั้นเขาก็พากัน นำผลไม้ชนิดนี้นะคะ ออกมาแพร่กระจายให้คนรู้จักก็คือเอาเมล็ดเอาอะไรมาปลูกตามปงตามป่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เขามีชื่อว่า Pawpaw นะคะเนี่ยค่ะเป็นลูก Pawpaw เนาะก็คือเขาก็เห็นแบบว่า สัตว์หรือว่านู่นนี่กินแล้วก็ไม่เป็นอันตรายพวกเขาก็เลยกินกันนะคะ ในช่วงที่หลบตัวอยู่ในป่านะคะแล้วพวกเขาก็นั่นแหละค่ะนำเมล็ดของลูก Pawpaw นี่นะคะ ออกมาขยายพันธุ์นะคะ แต่ว่าน้อยคนมากที่จะรู้จักนะคะ อันนี้แฟน Tukta ก็ เล่าประวัติให้ฟังนะคะ <laughs> แล้ว Tukta ก็เลยเข้าไปดูก็คร่าวๆก็มีส่วนใช่นะคะอันนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนคนอินเดียแดงนะคะ จะพากันอพยพมาอยู่อเมริกาก่อนนะคะ แล้วลูก Pawpaw tree นี่นะคะ ก่อนที่ Tukta จะได้รู้จักเนี่ย Tukta ก็ได้เข้าสวนเข้าป่านะคะ แล้วก็ไปเจอผลไม้ชนิดนี้ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นมะม่วงนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ ที่ไหนได้เป็นลูก Pawpaw นะคะ ผลไม้ชนิดนี้กินได้นะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูด้านในหมายถึงว่า ชมด้านในลูกของ Pawpaw tree นะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วก็ จะกินให้ดูด้วยว่ามีรสชาติแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ Tukta ก็ไม่แน่ใจก็คล้ายๆมะม่วงนะคะ แต่ว่าข้างในเขาจะคล้ายๆน้อยหน่าเอาเดี๋ยวไม่เล่ายาวนะคะ เดี๋ยวก็เข้าไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูว่าเขาจะมีลักษณะแบบไหนผลไม้ชนิดนี้ บอกตรงนะคะ ผลไม้แปลกแล้วก็ผลไม้ป่าไม่ค่อยมีคนรู้จักจริง ๆ ค่ะ ว้าวท่านผู้ชมคะอันนี้ก็คือลูกลักษณะเหิมแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเหิมใกล้จะสุกแล้วนะคะ เมื่อกี้ลูกของเขาก็จะสีเขียวที่ยังไม่สุกนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเหิมแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่า Tukta กินให้ดูว่าเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ ท่านผู้ชมค่ะอันนี้เขากำลังเหิมนะคะ เดี๋ยว Tukta จะกินลูกที่เหลืองนี้ให้ดูนะคะ เพราะว่ากินลูกนี้น่าจะหวาน โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะไปกินให้ดูนะคะ โอเคนะคะ Tukta ก็ อุ้ยพ่อพี่น้อง อันนี้เขากำลังแบบว่าถ้าสำหรับ Tukta อัน มักสุกก็นี่ค่ะ อันนี้ว่าในสุกปานใดเนาะแต่ว่าในไหนๆก็สิกินให้พ่อพี่น้องแล้วก็เลยสิกินเลยเนาะค่ะ ถ้าสำหรับ Tukta อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวก็จะกินให้ดูนะคะ ก็ลักษณะของเขาไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าน้อยหนาด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ข้างในเขาก็จะลักษณะคล้ายๆ น้อยหนานะคะ รสชาติของเขาจะหวานนะคะสำหรับ Tukta นะคะ Tukta คิดว่ารสชาติของเขาจะคล้ายๆทุเรียนนะคะ แต่คิดว่าเขาน่าจะเรียกว่าน้อยหนาป่าหรือว่าน้อยหนาฝรั่งหรือว่าบักเขียบนั่นเองนะคะ เปลือกของเขาจะหนาไอ้ พ่อแม่พี่น้องคลื่นรบกวนอยู่บ้านข่อยหลายหลายเทิงลูกข่อยเทิงหมานี่ เปลือกของเขาจะบางมากๆเลยนะคะ Tukta ก็จะใช้มีดแกะอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าใช้ช้อนตักกินก็ได้นะคะ เมล็ดของเขาก็จะคล้ายๆ เมล็ดน้อยหนานะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเมล็ดของเขานะคะ หรือเราจะเรียกว่าน้อยหนาป่าหรือว่าบักเขียบป่าก็ได้นะคะ หรือว่าบักเขียบฝรั่งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ยังไง Tukta ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เอาเป็นว่ารสชาติของเขาหวานนะคะ หวานมากเลยนะคะ Tukta ว่ารสชาติ <laughs> ว่าพูดไทยตกเล่าอีกแล้วพ่อพี่น้อง รสชาติก็คล้ายๆ Tukta คิดว่าคล้ายๆทุเรียนนะคะ คือหวานจริง ๆ เลยนะคะ โอเคค่ะข่อยบอกไทยตกเล่าตลอดเลยพ่อพี่น้อง โอเค บ๊ายบายค่ะ